นายสุชาติ ชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดการประชุม TCAC 2025 ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 29-30 กันยายน 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพื่อผลักดันนโยบายและกลไกด้านสภาพภูมิอากาศ มุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero 2050 โดยเน้นการจัดทำร่างพรบ.การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาตลาดคาร์บอนเครดิต ผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รวมถึงเยาวชน เพื่อสร้างอนาคตคาร์บอนต่ำที่ยั่งยืน
วันนี้ผมกับทางท่านปลัดกระทรวงนะครับ แล้วก็ทางท่านเลขาผมแล้วก็ทางท่านอธิบดี ก็ได้มาเปิดงาน TCAC 2025 ซึ่งเราจัดครั้งนี้ครั้งที่ 4 นะครับ ต้องกราบเรียนนะครับว่าเป็นความร่วมมือ เราไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เราทำความร่วมมือกับประชาคมทั่วโลก ซึ่งเรา มีข้อตกลงกันสมัย 2015 ที่ฝรั่งเศสปารีสนะฮะ เราต้องยอมรับว่าที่เราทำกันวันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นแม่งานหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทำได้กระทรวงเดียว เราต้องมีความร่วมมือกับภาคเอกชน แล้วก็ทุกภาคส่วนทุกกระทรวงทุกวงกลม ที่สำคัญที่สุดคือน้องๆเยาวชนสำคัญที่สุด เพราะเราต้องทำโลก ให้สวยงามแล้วก็โลกให้มี การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้น เพื่อให้น้องๆรับไม้ต่อจากเราเยาวชนและวันนี้เราจะมานั่งคิดกันเองไม่ได้ เราก็ต้องมีส่วนร่วมกับทางเยาวชนด้วยนะครับ ซึ่งกราบเรียนนะครับว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยท่านปลัดกระทรวงและท่านอธิบดีนั้น วางราก แผนไว้หมดแล้วทั้งพรบนะครับ ในเรื่องที่เราจะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร นะเข้าสู่ครม.แล้วที่สำคัญที่สุดต้องกราบเรียนสื่อมวลชนนะครับ ว่าเมื่อสักครู่ก่อนผมมาเนี่ย ผมอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร โดยเป็นการแถลงนโยบายรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีโดยท่านนายก อนุทินชาญวีรกูลนั้น ได้บรรจุในหัวข้อที่ 12 ข้อ 13 เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหา climate change ต่างๆนะครับ อยู่ในนโยบายรัฐบาล เพราะฉะนั้นวันนี้สื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด ทั้งประเทศขอให้มั่นใจว่านโยบายรัฐบาล ซึ่งแถลงนโยบายอยู่ในสภาวันนี้เราไม่ได้มาจัดงานเพื่อผ่านไปทีหนึ่งเราทำเพื่อจับต้องได้เป็นรูปธรรม แล้วเราจะทำให้เห็นว่ารัฐบาลโดยภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนั้นทำจริงและทำได้แน่นอน เพราะว่าเราแถลงนโยบายนั้นทำให้ เป็นข้อกำหนดที่เราต้อง ทั้งท่านปลัดกระทรวงและท่านอธิบดีก็ต้องเป็นข้อสั่งการโดยรัฐบาลเลย ไม่ได้ข้อสั่งการโดยเฉพาะผมอย่างเดียว ทีนี้โดยท่านนายกสั่ง ผมก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ต้องรับข้อสั่งการมาเหมือนกันในเรื่องนี้ ขอให้มั่นใจได้ว่า ไอ้เรื่องที่เราทำงานในเรื่องของการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศต่างๆ เราทำเป็นรูปธรรมแน่นอนชัดเจน และเราจะไม่ได้ทำโดยภาคของราชการเดียว เราจะเอาภาคเอกชน ภาค NGO นะครับ หรือจะภาคของเอกชน เยาวชน และ NGO ต่างๆ ที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยกันคิด แล้วจะทำให้รูปธรรมให้ได้เร็วที่สุด ถึงระยะเวลารัฐบาลอาจจะอยู่ได้ไม่กี่เดือน แต่เชื่อว่าตอนที่ผมเข้ามามีร่างพรบไว้แล้ว เราแค่เสริมเติมแต่งแล้วก็นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรี แล้วเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรมันก็จะทำให้เราเร็วขึ้น ก็ไอ้การจัดงานในวันนี้ใช่ไหมฮะก็อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องให้ประชาคมโลกนะครับ สังคมทั่วโลกที่เราเป็นสมาชิกกันอยู่เนี่ย ให้รับรู้ว่าประเทศไทยมีการตื่นตัวแล้วก็ทำเป็นรูปธรรม แล้วก็จะเห็นผล เร็วเร็วกว่าประเทศอื่นๆ เพราะเรามีแผนของเราเป็นที่จับต้องได้ เราต้องการแสดงศักยภาพ ให้กับสมาชิกทั่วโลกรู้ว่าเราทำได้จริง ประเทศไทยทำจริง แล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องทำโดยเฉพาะเมื่อสักครู่ที่ผมพูดให้กับนานาอุปทูตเอกอัครราชทูตทั่วโลกได้นั่งฟังอยู่สักครู่ว่า มันเป็นนโยบายรัฐบาลอ่ะเป็นนโยบายของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล อยู่ในข้อที่ 12 และข้อ 13 เมื่อสักครู่นี้ ขอให้มั่นใจได้ว่าทำจริงและทำเร็วแน่นอนทำได้ด้วยนะครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว